เบญจเพสไม่มี เบญจะแปลว่าห้า เพศแปลว่ายี่ 20เบญจเพสก็คือ25หรือเพศแปลว่า25วะแปลว่า20แล้วกูก็จำไม่ได้ละ ไปหาแปลดูอ่ะเบญจเพสใน Google แปลว่าอะไรอ่ะนะกูก็จำไม่ได้แล้วกูลืม มันไม่มีเท่านั้นแหละอายุ25ไม่เป็นไรหรอกมึงไม่ตายหรอก คนเรามันจะตายมันตายได้ทุกช่วงอายุแหละ ถ้าชาติหน้ามีจริงอยากเป็นมนุษย์อีกไม่อยากนิพพานต้องทำยังไงก็รักษาศีลห้าให้ทานเยอะๆป้ายทะเบียนรถไม่ดีเลยค่ะทำยังไงดีครับมึงรู้ได้ไงป้ายทะเบียนรถมึงไม่ดี ใครบอกมึงมาว่าป้ายทะเบียนรถไม่ดี ดีไม่ดีมันอยู่ที่คนขับไม่ได้อยู่ที่ป้ายทะเบียนรถ มึงขับดีรถก็ดีมึงขับไม่ดีรถก็ไม่ดี มันเกี่ยวอะไรกับป้ายทะเบียนกูไปรู้ได้เลยมึงบอกป้ายทะเบียนรถไม่ดีกูว่ามึงดูมาจากดูดวงอีกแล้วหมอดูอีกแล้ว ไม่พ้นหมอดู มึงจะไปฟังมันทำไมใครจะมาชี้ให้มึงได้ว่าอะไรดีไม่ดีในเมื่อตัวมันเองยังไม่รู้เลยว่าอะไรดีไม่ดี มึงจะให้คนอื่นมาชี้มึงทำไมว่าชีวิตมึงดีหรือไม่ดีมึงต้องเป็นคนรู้เองสิ ว่าชีวิตมึงดีหรือไม่ดีแล้วมึงต้องรู้ให้ได้ว่าชีวิตมึงไม่ดีได้เพราะอะไรเพราะการกระทำทางกายวาจาและใจของมึงเอง ดีไม่ดีไม่เกี่ยวกับเลขบ้านที่บ้านเลขที่ ไม่เกี่ยวกับเลขทะเบียนรถไม่เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้น ดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำทางกายวาจาและใจของมึงเองไม่เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ไม่เกี่ยวกับเลขที่บ้านไม่เกี่ยวกับทะเบียนรถ ทำงาน กับคนที่กักความรู้ งานที่อย่าพิมพ์ซ้ำ กักความรู้งานไม่สอนทำงานจับฉ่ายต้องประคองใจยังไงคะงานหายากแต่อยากได้เงินทำตัวยังไงดีคะเปลี่ยนงานไม่ได้ แล้วค่ะอายุเยอะ มึงก็เรียนรู้เองสิ มึงเรียนรู้เองไม่เป็นเหรอมึงจะรอให้คนอื่นมาป้อนให้มึงมาสอนให้มึงอย่างเดียวเลย เรียนรู้มองเขาว่าเขาทำยังไงมึงไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะกักหรือไม่กัก แต่มึงต้องขวนขวายในการลงมือกระทำด้วยตัวมึงเอง มึงจะมานั่งพึ่งพาอาศัยคนอื่นสอนงานมึงอย่างเดียวมันได้เหรอมึงต้องเรียนรู้เองด้วยสิ สมัยกูเป็นพนักงานประจำกูเดินถามทุกแผนกอะ มีอะไรไหมทำยังไงอันนี้ทำยังไงอีคนที่อยู่กับมึงมันไม่สอนมึงไปถามคนอื่น มึงไม่ขวนขวายรอแต่คนอื่นจะมาป้อนงานให้มึงแล้วมากล้ามาพูดว่าเขากักงานมึง เขากักงานความรู้ แฟนไปมีคนอื่นนอนกับคนอื่นแล้วกลับมาขอโทษเราเราควรทำยังไงคะยกโทษให้แล้วไปต่อหรือเลิกคะแล้วแต่มึงเลยจ้ากูบอกมึงไม่ได้กูห้ามมึงไม่ได้กูแนะนำมึงไม่ได้เป็นเรื่องของมึงมึงอยากจะคบก็คบ มึงอยากจะเลิกมึงก็เลิกดูโทษที่มันเกิดขึ้นดูเหตุปัจจัยที่มันมีอยู่ ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรควรเป็นไม่ควรเป็นควรจะเดินออกหรือควรจะอยู่ต่อ ง่าย แฟนนอกใจ2 ครั้งแล้วทำยังไงดีคะ ก็เลิกกับมันสิ มึงจะยังอยากให้อภัยมันอยู่ไหมล่ะถ้าให้อภัยอยู่ก็ คบกับมันต่อไปถ้ามึงรู้สึกว่าเป็นความทุกข์แล้วเกินให้อภัยต่อไปไม่ได้แล้วมึงก็เลิกกับมัน รับจ้างหล่อพระเวลารับเงินเขาเราได้รับคำอธิษฐานเขาด้วยไหมครับไม่ได้อะนะผัวสนใจคนอื่นดูแลคนอื่นดีกว่าเมียตัวเองแบบนี้เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่ามันรำคาญมึงอะนะ เดี๋ยวอีผู้ที่ขอหวยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูจะบล็อกมึง มันเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนไม่เลิกอะนะ ขอวิธีเสริมเสน่ห์ ทำศัลยกรรมจ้ะเข้าโรงพยาบาลยันฮี ผ่าหน้าทุบหน้าลื้อหน้า นั่นแหละวิธีการเพิ่มเสน่ห์ หลายคนบอกกูมากเลยนะโอ้ยการมีเสน่ห์ไม่จำเป็นต้องหล่อก็ได้กูไม่เชื่อ การมีเสน่ห์ไม่จำเป็นต้องสวยก็ได้กูไม่เชื่อ มึงจำไว้นะคนมีเสน่ห์คือคนสวย คนมีเสน่ห์คือคนหล่อ หล่อกับสวยไปที่ไหนคนก็ต้อนรับ มึงขี้ลิ้วขี้เหร่ไม่มีใครก็สนใจมึงหรอกกูจะบอกให้ วิธีการทำเสน่ห์ไม่ใช่การไปลงหน้าทอง ไม่ใช่ไปแปะทองคำเปลวเต็มหน้า ไม่ใช่ไปเขียนลายมือไม่ใช่ไปสักปากสักคิ้วเพื่อเพิ่มเสน่ห์เลขยันต์ สัญญกรรม ทุบหน้าเอาค้อนทุบเข้าไปเอาเข็มนะจิ้มเข้าไปหรือออกใหม่ ทำใหม่ ง่ายมึงเชื่อกู อาจารย์มีเมียปะครับไม่มีจะมีแต่หมา หมากูเนี่ยมีอีหมี เมียกูไม่มีกูมีแต่หมา หมาหมี มีหมาแล้วก็มีแมว ทำไมล่ะ ที่ถามหานี่คือจะเอาหมากูไปทำเมียเหรอ หมากูทำหมันแล้วนะมันคงไม่เอามึงหรอก มันทำหมันเรียบร้อยแล้ว พ่อกูจับมันไปทำหมันเรียบร้อยแล้วมันไม่สามารถออกลูกออกหลานได้อีกนะ ระหว่างบุญกุศลแตกต่างกันยังไง มันก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละ ผลบุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่ ผลคือการนำไปสู่การเกิด อานิสงส์คือไม่ไปสู่การเกิด พิธีการอาบน้ำจันทร์จริงไหมครับไม่จริงอะนะอาบน้ำจันทร์คืออะไรอะมึงเอาน้ำจากดวงจันทร์ลำเลียงผ่านจรวดดาวเทียมดาวอังคารยานอวกาศแล้วกลับมาสู่โลกมนุษย์แล้วมึงก็อาบน้ำจันทร์อย่างนั้นเหรอ เอาน้ำมาจากดวงจันทร์ อาบน้ำจันทร์ เลี้ยงปลาทองช่วยเสริมโชคลาภจริงหรือไม่ไม่จริงจ้า เสริมภาระสิกูว่า ไม่น่าจะเสริมโชคลาภนะ เสริมภาระปัญหา ตอนที่บวชเป็นพระผมได้ปัจจุบัน จากการบวชมาแล้วพอสึกมาแล้ว ได้นำ เงินนั้นกลับมาด้วยบาปไหมครับบาปจ้า อธิบายไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาไงอนิจจังคือไม่เที่ยงทุกขังก็คือความทุกข์อนัตตาคือไม่มีตัวตน อาจารย์บวชเร็วๆนี้ได้ไหมครับผมใจร้อนรอไม่ไหว อยากเกาะชายพระเหลืองไม่ต้องมาเกาะจากกูไม่มีพระเหลืองให้เกาะนะ เกาะกระโถนกูไปเกาะแล้วกันกูไม่มีพระเหลืองให้เกาะ ต่อให้กูบวชจริงมึงก็เกาะพระเหลืองกูไม่ได้กูไม่ให้มึงเกาะหรอกสกปรกกูจะปัดออก จะเกาะทำหาอะไรมีประโยชน์อะไรในการเกาะพระเหลืองช่วยอะไรมึงได้พระเหลืองช่วยอะไรมึงไม่ได้นะพระเหลืองจะไม่รอดเลยกูจะบอกให้ ฮะ สบงไหม้ไฟมึงเคยรู้จักหรือเปล่า สบงไหม้ไฟจีวรไหม้ไฟสังฆติไหม้ไฟบาตรไหม้ไฟมึงเคยเห็นไหม ร้องโหยหวนนั่นน่ะเคยเจอหรือเปล่ามึงคิดว่ามึงจะเกาะจีวรแล้วมึงจะรอดเหรอ จีวรก็ช่วยอะไรไม่ได้นะขนาดคนห่มจีวรยังช่วยมึงไม่ได้เลยยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยจะมาช่วยใครได้ มึงสร้างเหตุปัจจัยให้มันดีๆหน่อยไม่ใช่ไปนั่งเกาะเจ้าเหลืองชาวบ้าน มึงอยากได้ต้องทำเองไม่ใช่ไปเกาะใครเขาไม่มีใครก็พามึงขึ้นสวรรค์ได้หรอกนอกจากการกระทำทางกายวาจาใจของมึงเอง ทำบุญด้วยการบริจาคโลหิต เอาหายไปแล้ว ระลึกชาติได้อะไร ทำไมอาจารย์ไม่อยากมีเมียเขากูไม่อยากมีไงทำไมกูต้องอยากมีด้วยล่ะ ทำไมอารูปประพรม ถึงฟังธรรมไม่ได้ล่ะครับก็มันไม่มีรูปอะไม่มีหูมึงจะฟังธรรมยังไงล่ะ มันไม่มีหู มึงฟังธรรมรู้เรื่องมึงฟังทางอะไรทางหูอ้าวแล้วอารูปประพบคือไม่มีรูป หูเป็นรูปไหมเป็นรูปอ้าวแล้วไม่มีหูมึงจะฟังธรรมยังไงอะ เลิกบวชศึกมีไหมไม่มีอะนะ จิตหรือวิญญาณคือพลังงานอันหนึ่งใช่ไหมครับเพราะตายร่างสลายแต่จิตยังอยู่ พลังงานมึงมีความหมายว่าอะไรวะ ทำบุญด้วยการบริจาคโลหิตอนุโมทนาบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับได้บุญเหมือนการถวายปัจจัยเงินพระไหมคะ มันก็ได้คนละอย่างแต่มันได้บุญอยู่แล้ว เพื่อร่วมงานเสียงดังมากต้องทำยังไงดีคะตัดหูมึงทิ้งสิ จะได้ไม่ต้องได้ยินเสียงเพื่อนร่วมงานไงง่าย มึงไม่ต้องไปแก้ที่ปากชาวบ้านมึงแก้ที่หูมึงเองหูมึงมีปัญหา มึงรำคาญเสียงที่ทำงานแสดงว่าหูมึงมีปัญหาชาวบ้านเขาไม่รำคาญมีมึงรำคาญอยู่คนเดียว ตัดหูทิ้งเคลี้ยงให้หมาแดกจบ ไม่ใช่ไปตัดปากที่ทำงานมึงต้องแก้ที่มึงไม่ใช่ไปแก้ที่คนอื่น มึงบ้าหรือเปล่าไปแก้ที่คนอื่นมึงต้องแก้ที่ตัวเองสิ กินข้าวมื้อเดียวไม่หิวเหรอคะอยากกินมื้อเดียวอย่างอาจารย์แต่มันหิว มึงไม่ได้หิวจ้ามึงอยาก กูยังอยู่ได้เลยทำไมมึงอยู่ไม่ได้ มึงอยากไปเองอ่ะไม่กินก็ไม่ตายนี่มึงอยากไงมันอยากกินนะมันดีดดิ้นไง ตั้งท้อง 4-5 เดือนหมอตรวจว่าเด็กไม่สมบูรณ์หมอบอกให้เอาเหน็บยา ให้เอาออกแม่ไม่มีเจตนาบาปไหมคะนั่นเขาเรียกว่ามีเจตนาจะไม่ใช่ไม่มีเจตนาที่มึงทำอยู่นะเรียกว่าเจตนาเลยเจตนาพรากชีวิตเขาออกจากท้องนะมันจะบอกไม่มีเจตนาได้ยังไง ทำอย่างไรให้นั่งสมาธิเดินจงกรมสม่ำเสมอทำได้แค่บางวันอาจารย์ด่าขยันหน่อยค่ะก็ขยันสิ มันไม่ทำเองทำยังไงขยันกูจะทำอะไรได้ล่ะกูด่ามึงมึงก็ไม่ขยันขึ้นหรอก ทำพิธีอาบน้ำจันทร์เพลเสริมเสน่ห์ต้องทำทุกเดือนพระจันทร์เต็มดวงอะครับทำทำไม เสริมเสน่ห์ยังไง ฮะ เสริมเพื่ออะไรเดี๋ยวบอกกูดิเสริมเสน่ห์เพื่ออะไรตอบหน่อยอธิบายการเสริมเสน่ห์ของมึงหน่อยทำไมต้องอาบน้ำเพ็ญน้ำจันทร์ ทุกพระจันทร์เต็มดวงเพื่อเสริมเสน่ห์ถามเพื่อ แล้วมั่นใจได้ไงว่าตัวเองมีเสน่ห์ คนมีเสน่ห์คือคนสวยคนหล่อคนทำศัลยกรรม คำถามอาบน้ำจันทร์ทำให้มึงมีเสน่ห์ยังไง ตอบ ให้ได้นะ ถ้าอยากเริ่มอ่านพระไตรปิฎกต้องเริ่มจากเล่มไหนเล่มแรกเลยมึงไล่ไปเลย ช่วยตัวเองบรรลุธรรมได้ไหมครับก็ได้อะนะ แต่ก่อนได้มันก็ต้องเลิกก่อนนะ บริจาคร่างกายกับโรงพยาบาลได้บุญกุศลมากน้อยแค่ไหนครับ ก็ได้เป็นการให้ทาน มอบร่างกายนักศึกษาแพทย์ไว้เรียนดีไหมครับดี ศีลห้ามีอยู่ข้อหนึ่ง ศีลาเมสุราเมรยมัชฌปนาฐานาเวรมณีสิกขาปะสมาธิยามิ แต่หลังจากพระ ไปแล้วเหล่านั้นทั้งหมดอย่างนี้ผิดไหมครับ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจถามใหม่ สรรพนามเรียกพระเรียกรูปหรือองค์พระอะไรล่ะมึงจะเรียกอะไรล่ะมึงจะเรียกพระพุทธรูปหรือพระสงฆ์ล่ะมันก็พระด้วยกันทั้งคู่จะเอาพระไหน ถ้าเรียกพระสงฆ์ก็เรียกว่ารูป ถ้าเรียกพระพุทธรูปก็เรียกเป็นองค์ไง